สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครอีกครั้งนะครับ ยังอยู่ที่เก่านะครับ เขาดินอำเภอโพธารามนะครับ วัดเขาดินของเฮีย เฮียจางใช่ไหม <laughs> ตรงนี้จะทำเป็น ทำเป็นร่องนะครับ ขยายร่องนะครับ จะขยายร่องเพิ่มนะครับ อ่า ไปแค่กล้วย นู่นครับ แล้วก็เสริมคันมารอบเลยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่นู่นครับ ขยายร่องไปด้านนี้ แล้วก็เป็นคันล้อม อันนู้นก็ ขยายร่องจากนี้ ไปก็จะเป็นคันล้อมเหมือนกันนะครับ คล้ายๆบ่อยาวๆนะครับ เป็น ใช้เก็บน้ำแล้วก็ใช้ดินด้วย ได้ดินไปถมโคกตรงนี้เพื่อที่ขยายโคกออกมานะครับ ขยายโคกออกมานะครับ ได้ดินสองฝั่ง นี่ครับ ขยายร่องนี้นะครับ ยาวไปถึงต้นมะพร้าวนะครับ หลังจากคันล้อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูความคืบหน้าเป็นระยะครับ เอ้า นี่ไปไหนอะคนนั้นนี่ไปไหนอะ <laughs> มาแอบดู แปลงผักของเฮียนะครับ อันนี้เจ๊ สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ติ่งแมคโครนะครับ
เอฟ ซี ติ่งแมคโครจ้า
นี่ไงสวนผัก
อ่า เดี๋ยวดูแอบดูสวนผักคนโน้นชื่ออะไรนู่นน่ะมาแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสวนผักเลย
อืม
เป็นแค่ทดลองปลูก
แค่นี้
ทดลองเลี้ยงไส้เดือน
นี่ไงทดลองเลี้ยง
ชื่ออะไรคะ
ไส้เดือน
เห็นไหม
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
น้องสวัสดีค่ะก่อนเลย
ลันนาค่ะ
สวัสดี เอฟซี ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ น่ารัก
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ลันนาค่ะ
ล้านนาค่ะ
ล้านนา
ล้านนา
ค่ะ
ล้านนาอ๋อ <laughs> เออ
ลันนาค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าขวบค่ะ
ห้าขวบ โอ้ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้โรงเรียนปิดดิ โรงเรียนปิดใช่ไหม เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
อืม มีห่านด้วยไหน
อันนี้ไลฟ์สดหรือว่าคลิปอะคะ
คลิป คลิปครับ
อันนี้
คลิปลงช่อง เดี๋ยวดูนะครับ แปลงเลี้ยงไส้เดือน ของเฮียจางใช่ไหม <laughs> เฮียจางนะครับ โอ้ ดุด้วย
นี่นะคะ
เขาเอาท่อไปทำอะไรไม่รู้น่ะ
อันนี้เป็นทดลอง ฟังท่อ อ่า วางท่อน้ำเข้าครับ ปลูกผักข้าง ข้างบนและไส้เดือนอยู่ข้างล่างนะครับ ในตะกร้านะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะย้ายไปโน่นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
<laughs> ผักปลอดสารพิษครับแบบนี้ กินได้เลย <laughs> เลี้ยงห่านไว้เยอะนะครับ อยู่กับธรรมชาติดีกว่าครับ ห่างไกลโลก นี่ครับ มี สระน้ำรอบโอ้ห่านอยู่ตรงโน้นอีก ห่านตรงโน้นอีกหลายตัว <laughs> ห่านเยอะมาก <laughs> โอ้ เชื่อง เชื่อง <laughs> โอ้ เครื่องมือครบ นี่เครื่องมือครบ ช่องน้ำเข้า <laughs> มีหนามมีหนามครับเฮีย อ๋อ ช่องนี้ยังไม่ได้อุด
เออ
มีหนามต้องระวังหนาม
โอ้ยทิ่มมาทิ่มแล้ว
เฮียบอก เหนียวครับ คนจีนเหนียว <laughs> หนังเหนียว <laughs> อ่ะ นี่นี่ผมช่วยอันนี้ <laughs> อ่ะ อุดท่อน้ำได้ ยังไม่เสร็จเลยน้ำเข้าซะแล้ว
เนี่ยเขาพวกที่ฝั่งนู้นที่ขายในหิวแล้วอ่ะ
อ๋อ เขาจะทำนาแหละ เดี๋ยวเข้าสวนมะพร้าว ครับ ตอนนี้ คันล้อมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาชนตรง ต้นกล้วยนี่นะครับ อ่า ใช้เวลาไม่กี่วันแล้ว วันนี้วันที่สี่มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ทำมั่งแล้วก็มี มี เกไปบ้างนะครับ ธรรมดาครับ สายแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ทำงานทุกวันนะครับ <laughs> อ่ะ นี่นะครับ คันล้อมรอบเลย เดี๋ยวขยายให้ดู อ่า เห็นชัดไหม มันล้อมมาชนนี่นะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นขยายบ่อ นี่ครับขยายบ่อ เพื่อเอาดินมาถมตรงกลางนะครับ ขยายบ่อสองข้างนะครับ เอาดินมาถมกลาง ยกพื้นระดับตรงนี้นะครับจะได้สูงขึ้นนะครับ ขยายโคกครับ ดูการปั้นคันครับนี่ของเสี่ยเอ็กซ์นะครับ เนียนไหมครับ คันแบบแน่นๆนะครับ มีโค้งเว้าตามที่ครับตรงกลางจะป่องออกนะครับ โค้งเว้าตามที่ครับ ส่วนตรงกลาง เฮียเขาจะ ขุดร่องสองข้างนะครับ เอาดินรวมไว้ตรงกลางเพื่อยกระดับพื้นขึ้นนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่าแกคงจะปลูก ผักปลอดสารพิษครับ อ่ะอันนี้มาเพิ่มเติมวิธีอัดคันให้นิดนึงนะครับ การ ใส่อัดคันนะครับ ถ้าเรา ค่อยๆเติมดินไปนะครับ มันจะทำให้คันแน่นครับถ้าเรา กดกดบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้คันเนี้ยแน่น อ่าเหมือนกับว่าบดอัด นะครับคันคันแน่นเวลาฝนตกหรือว่าโดนน้ำชะล้าง มันก็จะพังน้อยครับ หมายความว่ามันก็จะไหล ไหลลงไปน้อยนะครับนี่ครับ แตะข้างแตะขอบ กดคันนะครับ แต่ถ้าเราวางถามว่าถ้าเราวางโดยไม่กด ไม่กดเลยนะครับเวลาดินมันไม่แน่นเวลามันโดน โดนน้ำหรือว่าโดนฝน มันก็ มีโอกาสที่จะขาด ได้ง่ายนะครับที่เขาเรียกว่าคันขาดคันทรุดเวลาโดนฝนตกนะครับ แต่ ของเรานี่ทำแบบ กดอัดไล่ตั้งแต่ฐานครับ นะครับ จะมีการกด พูดง่ายๆคือกดไม่ให้ดินมันเป็นโพรงครับ นะครับ ไม่ให้ดินมันเป็นโพรง ถ้าตรงไหนมันเป็นโพรงเนี่ย อ่า เวลาน้ำมันท่วมเข้ามานะครับ น้ำก็จะผ่านไปได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราอัดตั้งแต่ฐานรากขึ้นไป จนแน่นนะครับ แน่นขึ้นไปเป็นชั้นๆไปนะครับ ทำให้ความเขาเรียกว่าโพรงของดินจะไม่มีโพรงนะครับ มันจะอัดแน่นเหมือนกับเราบดอัดนะครับ อันนี้ต้องเป็นเทคนิคของ คนขับแต่ละคนนะครับนี่ครับ จะบดอัดเหมือนกับบี้ให้มันดินมันละเอียดนะครับ ไม่เป็นก้อน ถามว่ามันใช้เวลามากกว่ากันไหมก็นิดหน่อยครับ ไม่มากนะครับ แลกกับว่าคันขาดแล้วคุณต้องมาซ่อมมาอะไรทีหลัง ผมว่าแบบนี้คุ้มนะครับ นี่ครับ จะอัด อัดจนดิน แน่นดินละเอียดหมดนะครับ แต่ถ้ามันไม่แน่นแล้วมันขาดมันทรุด มันต้องมาแก้ทีหลังหมดเยอะกว่าครับ หมดเยอะกว่านะครับ บางคนเห็นว่า เอ้ย ทำไมทำช้าตักทีละนิดทีละนิด มันก็มีอะไรที่มาที่ไปนะครับ <laughs> ที่มาที่ไปของ แต่ถ้าเป็นงานเหมา ส่วนว่าบางคนทำเร็ว คือว่าถ้าเขาฟักดินมาเป็นก้อนมาวางเป็นลูกเป็นลูกแล้วกดกดบนกดบนนะครับ แตะนิดเดียวนิดเดียวเพื่อให้คันสูงนะครับ แต่เวลา โดนฝนโดนอะไรแล้วคันเนี่ยจะยุบลงหรือว่าจะพังจะขาดได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้า ใช้เติมดินแบบนี้แล้วก็อัดไปแบบนี้นะครับ ความหนาแน่นมันมีครับ โอกาสพังน้อยครับ น้อยมาก แทบจะไม่มีเลยนะครับ ครับฝากกันไว้เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ติ่งแมคโคร จะเอาความคืบหน้ามาฝากนะครับ สวัสดีครับ